จังหวัดนนทบุรี
ฝากไว้ด้วยน้องบอสศรัณย์นะครับออกมาแล้วมอบความสุขในด้านศิลปะการร้องการรำให้กับพระคุณท่านได้ชมกัน ถ้าท่านชื่นชอบถูกอกถูกใจมีงานจัดครั้งใดต้องการหาลิเกประดับเกียรติในงานพระคุณท่านก็ฝากน้องบอสศรัณย์ไว้ด้วยนะครับ ศิลปะแม่ไม้ลิเกไทยฮะการรำการร้องพร้อมด้วยเครื่องแต่งกายวิจิตรการตาจากน้องบอสศรัณย์มอบให้กับพระคุณท่าน อยู่ในวัยศึกษานะครับแต่ก็รักศิลปะ ลำสวยครับ ชุดนี้แปดแสนสองนะครับ
น้องบอสลำสวยนะแต่คนนั่งพูดนั่น ลำหมูไม่กินเลยนะ
ไม่ได้ผสม
เขาเรียกว่าลำหยาบไปเลย
ใช่ ถ้าผมลำเดี๋ยวคนลุกหมด
<laughs>